3 มิถุนายน รวมกมลน้อมศิระ เฉลิมพระชนมพรรษาสง่าศรี สมเด็จพระบรมราชินี พระมิ่งขวัญภูบดีองค์ราชัน ปวงข้าบาทน้อมอภิวาทถวายชัย ปวงเทพไทยบันดาลดลมงคลสรร สิริสวัสดิ์ พิพัฒน์ พรอนันต์ น้อมอภิวันขอพระองค์ ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า รองศาสตราจารย์ดร.ศรีเพ็ญสุภพิทยากุล นายกสมาคมสตรีอุดมศึกษาแห่งประเทศไทย ในพระอุปถัมภ์ของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์พร้อมคณะกรรมการอำนวยการ